อยากให้เขาคิดถึงคุณทุกวันนะคะ จนวิ่งไล่ล่าให้ทำแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคุณต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง คนที่มีชีวิตเป็นของตัวเองนี้เป็นคนลักษณะแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตของคุณ มีงานอดิเรกที่คุณต้องทำ หรือว่ามีสังคมที่น่าสนใจนะคะ สังคมที่น่าสนใจอาจจะมีอะไรก็ตามแต่ที่คุณสร้างขึ้นมาเอง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับสิ่งนั้น สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่มีเสน่ห์ทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ ไม่ใช่ว่าแค่เราอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วเฝ้ารอแค่ข้อความแชทของเขา หรือเฝ้ารอแค่คุยกับเขาฝ่ายเดียว อันนี้มันจะดูแบบรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเธอมีแค่นี้หรอ เธอไม่มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำสร้างสรรค์ชีวิตให้ดูแบบมีสีสันหรอ มันเป็นตัวอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจ แตกต่างกับคนที่มีเป้าหมายชัดเจน มีงานอดิเรก มีอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โฟกัสอยู่แค่เขาอะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ คนที่มีมักจะดึงดูดเป็นที่สนใจของคนที่คุยแล้วก็กำลังจีบคุณอยู่ โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ ไม่เปิดความรู้สึกเร็วเกินไป เราเรียกว่าไม่เปิดเผยความรู้สึกเร็วจนเกินไป เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราบอกแล้วเขารู้ทั้งหมดในของเราตั้งแต่แรกๆเลย คือคุยกันยังไม่ถึงอาทิตย์รู้หมดแล้ว มันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่น่าตื่นเต้น มันน่าเบื่อ ประหนึ่งเหมือนกับคนคนหนึ่งเนาะ ในในชีวิตของเราแต่ละคนน่ะอาจจะเคยมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีคนที่แบบว่า standby รอเราเสมอเลย ชอบเรามากๆ คลั่งรักเรามากๆ ตัดภาพไปคือคนลักษณะแบบนั้นน่ะ เรากลับไม่สนใจเขาอะ เพราะเรารู้สึกว่ามันมันไม่น่าตื่นเต้น มันไม่น่าดึงดูด มันไม่มีอะไรที่ทำให้มันแบบมาดึงดูดสายตาเราให้เรารู้สึกว่าเราต้องสนใจและโฟกัสเขาอะ มันดูราบเรียบแล้วดูแบบไม่มีอะไรเลย ทำให้สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดเสน่ห์ คุณเองก็เหมือนกันค่ะ การที่คุณบอกข้อมูลกับเขาอะไรทุกอย่างแบบดีมากๆเลย มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาตื่นเต้นกับคุณนะ แต่มันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีโดปามีนหลั่งมา มันไม่มี energy ของความตื่นเต้น เพราะฉะนั้นนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย เขาจะชอบเป็นฝ่ายที่วิ่งไล่ล่าผู้หญิง มากกว่าผู้หญิงจะวิ่งไล่ล่าตามจีบเขา เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันท้าทาย แล้วมันรู้สึกว่ามันคู่ควรกับการลงทุนน่ะ ดังนั้นการที่คุณเปิดเผยข้อมูลเร็วเกินไปนะคะ ในช่วงแรกที่คุยกัน ย่อมจะส่งผลในทางที่แบบไม่ค่อย work ในในเรื่องของความสัมพันธ์ โอเคไหม ทีนี้ใครอยากจะเสริมมูเสริมมงคลนะ เป็นคนที่มี energy ดึงดูด เป็นคนที่ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต ดึงดูดคนที่ใช่สำหรับคุณแหละ สิ่งที่โค้ชเชมใส่อยู่นะคะ คือหยกที่ผ่านการปลุกเสกสามเดือน ดังนั้นเวลาที่ energy หรือ